มาอีกแล้วนะครับ รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานของเขมร เขาบอกว่าหมดเวลาใจดีที่แรงงานกัมพูชาจะอยู่ช่วยเสียมสร้างชาติอีกต่อไป ข้าพเจ้าขอเรียกร้องให้แรงงานกัมพูชากลับบ้านสร้างประเทศของเราให้เจริญยิ่งกว่าเสียมกันเถอะ ครับนี่ก็คือรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานของเขมรนะครับเขาก็ จะให้แรงงานที่อยู่ในประเทศไทยณเวลานี้นะครับน่าจะจำนวน หลายแสนคนนะ เขาบอกว่ากลับบ้านเรากันเถอะ มาสร้างชาติของเราดีกว่าดีกว่าที่จะสร้างชาติให้เสียม มาสร้างความเจริญให้บ้านเราดีกว่าดีกว่าจะสร้างความเจริญให้เสียม เขาเรียกร้องให้แรงงานของเขากลับบ้านนะครับคือคราวนั้น พ่อไอ้บอยนะ ก็เรียกร้องให้ชาวเขมรกลับบ้าน ก็มีจำนวนหนึ่งนะครับที่กลับไปแล้วเป็นยังไงครับ ไม่มีงานทำ ตกงาน พ่อไอ้บอยก็ให้สัญญาอย่างมั่นเหมาะนะครับว่าจะหางานให้ทำงานที่เขมรนะมีเยอะแยะไม่ต้องกลัว สุดท้ายนะครับ ก็ไม่มี ก็ต้องดิ้นรนกลับมาที่บ้านเราอีกเหมือนเดิม แล้วก็นี่อีกนะครับนี่ ผมว่านะครับ แรงงานเหล่านี้จะเชื่อไอ้คนนี้ไหม คงจะไม่เชื่อนะครับ เพราะว่ากลับไปแล้ว ก็ต้องตกงานเหมือนเดิมเหมือนคราวที่แล้ว เขาจะโง่กลับไปหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่ๆที่ผมเห็นหลายๆคลิป แรงงานเขมรที่อยู่ในไทยณเวลานี้ณตอนนี้ เขาไม่กลับไปเขมรนะครับ เขาบอกว่ากลับไปก็อดตาย อยู่ทำงานที่ประเทศไทยดีกว่าค่าแรงก็ดี ดีกว่าอยู่เขมรนะครับเป็นร้อยเท่านะถ้าออกมาเรียกร้องแบบนี้นะครับ ถ้าเขากลับจริงก็ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะครับคือกลับไปสร้างชาติของพวกคุณ มันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วเราไม่ว่าเลยนะครับที่จะกลับไปและเราเองก็พร้อมที่จะไปส่งให้ด้วยซ้ำที่ชายแดน ไม่ว่านะครับยินดีนะครับเอาไปเลยนะครับ เอาไปเลยนะ ไม่ว่าสักคำนะครับไปส่งให้ที่ชายแดนพร้อมเรียบร้อยอุ้ยรถมีเยอะนะครับเอาไปเถอะนะเอาไปเลย